สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นะ เมื่อสักครู่ไปในนามา นาร่มไผ่ เก็บลูกไอเนี้ย ไม่รู้ลูกมะพร้าวหรือว่าลูกตะโกนะทุกคน เก็บมา อันนี้เห็นต้นตาลไหมทุกคน ต้นตาลเนี่ยก็มีอะไรเอื้อเฟื้อใครๆได้เราก็จะให้ความเอื้อเฟื้อนะ ไปดูสิ เขากำลังสอยตาลอยู่ทุกคน เขาไม่ได้ปีนนะ ใช้ไม้ยาวๆสอย ปรากฏว่าค้างข้างบนกี่เล่มนะ สองเล่มเหรอ เดิมทีสามเล่ม
แม่สามหนูเกี่ยวลงมาอันนึงแล้ว
<laughs> แล้วนี่จะสอยได้หมดไหมเนี่ย
น่าจะไม่หมดมันมีผึ้งอยู่ข้างในนะรังเบ้อเร่อเลย
อ๋อ
หนูก็จะ
เนี่ยก็สวนร่มไผ่เนี่ย ไอสัตว์ป่าทั้งผึ้งทั้งแตนทั้งตะเปาะอะไร <laughs> มันสงบไง <laughs> ต้องระวังนะลูก
ต้นไม้มันใหญ่มันคลุม
มันมีงูด้วยมีงูด้วยนาร่มไผ่เหมือนกัน โอ้โห ลุงไปนั่งอยู่นะก็แกรกแกรกเงยไปอ้าวงู <laughs> แต่ เนี่ยทุกคนดู เดี๋ยวไปดู ในสวนร่มไผ่ เขาได้ไปส่วนหนึ่งแล้วนะนี่ทุกคนเห็นไหม เป็นคนไทยก็เอื้อเฟื้อกันไปนะทุกคน สังคมเลี้ยงเราเลี้ยงครอบครัวเรามามากแล้ว ที่เหลืออยู่ แต่จริงๆก็ตลอดมาเนี่ยทุกคน แต่ว่าที่เหลืออยู่เนี่ยจะทำใหญ่ ทำเต็มกำลังเพราะว่า มีเวลาว่างแหละนี่ไงที่เขา เอาตาลออกมาเห็นไหมทุกคน ผู้นำครอบครัวคงจะเหนื่อยมากนอนหลับ นี่คือที่เราเพาะไว้นะทุกคน เพาะส่งเดชไว้อะอันนี้คือมะปรางนะจำได้ไหม ที่เราไปวัดทรงเสวยอะ งานวัดทรงเสวยย้อนรอยเสด็จพ่อร.5น่ะพอกินเสร็จแล้วเราก็มาเพาะ อันนี้ก็อีกหลายอย่างทุกคนเห็นไหมเนี่ย เพาะส่งเดชทุกคน แล้วเมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่าเราเอาลูกมาพับหรืออะไรไม่รู้เนี่ยเราก็ยัดไปเลยเนี่ยยัดไว้ตรงนี้เนี่ย ไม่รู้ลูกมะพับหรือว่าน่าจะเป็นมะพลับอะทุกคน นี่เขาเฉาะไหมเฉาะ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็เขาก็จะ เนี่ยเตรียมไว้แล้ว <laughs> เตรียมไว้ให้เราถุงหนึ่งแล้วก็ให้พี่ชายเราถุงหนึ่ง ก็ได้อาศัยกินกันไป หญ้าเต็มหน่อยทุกคน อันนี้เป็นป่าดงดิบเลย <laughs> เดี๋ยวก็จะมีโครงการเนาะ เราพออยู่ได้แต่ว่าก็ ช่วยเหลือ ชุมชนไป เดี๋ยวก็จะมีโครงการทั้งสวนร่มไผ่แล้วก็นาร่มไผ่อะ ส่วนตัวเรา เงินไม่เยอะทุกคนแต่ว่ามันอิ่มแล้วอะ พอละ ที่โลภมากตอนนี้ก็คือสุขภาพอะเรือนกายอะ <laughs> เรือนใจรักษาได้นี่มะนาวดอกเยอะเลย ออกผลแล้วอะไรเรื่องอะทุกคนนี่มะม่วง แต่ว่ามังคุดมันไม่ค่อยจะรอดอะทุกคนมันผิดที่แต่เราก็ปลูกส่งเดชเหมือนกันนะ ผิดที่แล้วป่ะไม่รู้ มังคุดก็ปลูกนะ 7-8 ปีแล้ว อะไร ตายก็ว่ากันไปรอดก็เลี้ยงทุกคนแต่วันนี้ที่เราจะต้องตัดก็คือตรงนี้ทุกคน เนี่ยเห็นไหม มันสูง มันจะไปเขี่ยสายไฟเขา ต้องตัด แล้วตรงนี้เดิมทีมันโล้นเลยนะทุกคนนะเนี่ยแล้วมันกลายเป็นป่าดงดิบเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย ที่เราทำเป็นที่จอดรถอะไปดูใน Facebook ได้ไผ่มนรมอะ เนี่ยเป็นป่าดงดิบเลยทุกคน คืออย่างที่เสด็จพ่อร.9ท่านดำริไว้ว่าไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา อย่าไปรบกวนเขาว่าเดี๋ยวป่าเขาขึ้นเอง เดิมทีทุกตรงเนี้ยมันเป็นลานเลยนะทุกคน แล้วเราถึงทำที่จอดรถไงนี่ไงนี่ไงไหม เนี่ยเราซื้อมา 8,000 นะต้นเนี้ย แต่ว่าต่อไปต้องย้ายไปที่นาร่มไผ่ เพราะโครงการเริ่มต้นและบันไดขั้นแรกก็คือถมที่แล้ว ต้องเอาไปเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมเพราะว่าเนี่ยแม้เป็นป่าดงดิบเลยทุกคนดูนะ ไปทางไหนดีเนี่ย <laughs> แล้วเนี่ย เนื่องจากว่า แดงไผ่อะอันนี้เราก็มาปลูก2 กอ2ต้นแท้ๆนะทุกคนนะ กลายเป็น2 กอใหญ่เนี่ยแล้วก็ มันไม่มีความรู้ว่ามันจะสูงเท่าไหร่มันก็จะไปเขี่ยสายไฟเขาอีกอะ ก็ต้องมาตัดเนี่ย ก็จะมีโครงการร่มไผ่1แล้วก็ร่มไผ่2นะ แล้วก็ เป็นเรื่องต่างๆในเครือร่มไผ่ทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเฟื่องฟ้าเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องจ้างคนมาลอกเลยเนี่ยโอ้มันพุ่มใหญ่ทุกคนนะไม่ต้องรบกวนอะไรเขาเลยแล้วเขาจะขึ้นเองทุกคน แม้เป็นป่าดงดิบเลย ชะอมนี่เราไม่ได้กินนะมันก็จะเลื้อยสูงไปอะต่างคนต่างแย่งแสงอาทิตย์นะทุกคน นะ ในสุดด้านนี้เนี่ยด้านนี้ก็เห็นไหมเนี่ย อันนี้เนี่ยยอเนี่ยเราไม่ได้ปลูกนะมันมากับขี้นกอะทุกคนเนี่ยยงยอพวกเนี้ยมันมากับขี้นกหมดอะทุกคน เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมป่าดงดิบเลยทุกคน เห็นไหมเนี่ยตามดำริของเสด็จพ่อร.9นะทุกคนเนี่ยไปดูเถอะไผ่มันอารมณ์อะว่าตอนเกิดมันแรงยังไงนะทุกคนนะวันนี้ป่าดงดิบอะทุกคน แต่ว่าต่อไปตรงนี้อาจจะต้องตัดทิ้งชะอมอะทุกคน เพราะว่าเราก็มีโครงการ ค่อยๆดูกันแล้วกันเนาะ ว่าจะไปยังไงเนี่ยโครงการก็จะขึ้นตรงนี้ทุก ยาวไป เนี่ยทุกคน นี่มะม่วงในสวนร่มไผ่มันจะเน่าแล้วเนี่ยลูกหลานสาวบอกต้องเอาไปกินแล้วทุกคนเอ้ย เมื่อกี้ในนาร่มไผ่ เขาเฉาะ อย่างนี้เขาบอกแก่แล้วเขาไม่เอา อย่างนี้แก่แล้ว
หนูยังไม่ทันได้เก็บไง
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสะดวกเถอะ ตามสะดวกเลย
กลับเลยไหมคะเนี่ย
ฮะ
มาจากกรุงเทพเลยเหรอ
ก็ หลักก็คืออยู่ที่ชัยนาทแล้วก็ไปทำงานต่างจังหวัดบ้าง นานๆจะเข้ากรุงเทพสักทีหนึ่ง
เพราะว่า ไอ้
อันนี้ก็คือมังคุดอะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่เดี๋ยวว่าต้องได้นะข้างล่างก็ยังรอดอะเดี๋ยวต้องได้ทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวต้องได้ ได้ช่วยเขาแล้ว ถ้าไม่ได้นะทุกคนนะเชื่อไหม เราก็เกษตรกรป.1อะ ธรรมชาติก็จะสอนเรา โดยใช้ปรัชญาพอเพียงแล้วก็ศาสตร์พระราชาเนี่ยเป็นแนว ให้เข้าใจอะเข้าใจยากทุกคนแต่ว่า จะให้เข้าใจครบสมบูรณ์นะยากทุกคนเพราะว่า ลึกซึ้ง แต่ว่าเข้าใจพอที่จะนำมาเป็นแนวทางได้นะ ก็ไม่ยากทุกคน ถ้ามีเวลาปฏิบัติถึงเนี่ยก็จะเข้าใจลึกซึ้งได้ทุกคน เนี่ยพวกเนี้ยมันรัดเอาตายนะทุกคนเนี่ยมันรัดเอาตายนะ เนี่ยไอ้ไม้พันธุ์พวกเนี้ยรัดเอาตายเลยเห็นไหม ต้องช่วยเขา คือแบบเนี้ย เดี๋ยวสักหน่อยก็จะต้องมาตัดหญ้าแล้วทุกคน เดี๋ยวดูวิธีการเฉาะนะหลานสาว เดี๋ยวเฉาะให้ลุงถ่ายหน่อยนะลูกนะ ว่าเฉาะยังไงนี่เป็นไงมีดเดียวไหมจอมยุทธเดี๋ยวดิเฉาะไหมเฉาะไหมเฉาะไหมเฉาะ อันนี้เขาเรียกหลอนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมได้ไหมแล้วก็จะออกมาใช่ไหมอย่างนี้ไหมแล้วก็อีกสักหลอนสิอีกสักหลอนสิเฉาะไงเฉาะไง
ใช่ค่ะ แต่อันนี้มันแก่ อันนี้มันแก่
แก่เหมือนเจ้าของสวนนี่แหละ <laughs> เนี่ย โอ้โหคมแท้เลยลูก โอ้นี่ระวังมือนะ หนูบอกไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเจอมามากแล้ว <laughs> กว่าจะคล่อง เนี่ยทุกคนนะ หลานสาวเฉาะให้ลุงถ่ายโอเคลูกขอบใจมากแล้วเขาก็เรียงนะ เรียงแบบนี้ นี่ ขอบใจมากนะขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น โอเค
ถ้ามันได้ เยอะก็จะได้เยอะหรอกวันนั้นก็
จ้ะไม่เป็นไรแค่นี้แหละดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เนาะให้ร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญนะลูกนะ ทุกคน ได้ของฝากของกำนันแหละ <laughs> คนนั้นปิดกล้องแค่นี้กันเลยกันเนาะ เดี๋ยวไปพาไปดูว่าเราจะต้องไปตัดตรงไหนอะ วันนี้งานมีแค่นี้แหละ นี่เอามาปลูกไว้ เขางามแล้วไหมงามแล้ว ทำไม่ยากทุกคน ตามแนวดำริ ของแนวดำริหรือศาสตร์พระราชาเนี่ยของสมเด็จพ่อร.9เนี่ย ไม่ต้องเข้าใจเยอะ เข้าใจไม่ยากแต่ถ้าจะให้ลึกซึ้งเนี่ยไม่ง่ายทุกคน แต่ ให้พอเข้าใจนำสู่การปฏิบัติได้เนี่ยไม่ยากเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมมันขึ้นไปเขี่ยนะเขี่ยสายไฟเดี๋ยวจะต้องมาตัดเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวบัดนี้ทุกคน โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะ ขอให้ทุกคน มีความสุขมีความสำเร็จในสัมมาชีพและสัมมาชีวิตทุกประการเนาะ ฝากสังคมไทย ฝากชาติ ฝากศาสนาพุทธ แล้วก็ ทุกคนช่วยกันทนุบำรุงสถาบันพระมหากษัตริย์ สามเสาหลักของ สังคมและก็ประเทศไทยให้ยั่งยืน ตลอดไปวันนี้จากลากันก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ